เสื้อผ้าสองข้างทางสวยมากๆเลย น้องๆเก่งกันมากเลยนะครับ นัทหันมาทางนี้สิ หันมามองข้างหน้าสิ เออ นกวะ ฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel 3493 นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่สะพานมอญสังขละบุรีกันนะครับ บรรยากาศยามเช้า ตลาดฝั่งสะพานมอญนะครับ อันนี้ฝั่งไม่ใช่ฝั่งไทยนะครับ เราอยู่กันที่ฝั่งมอญนะครับ เสื้อผ้าสองข้างทางสวยมากๆเลย ของเยอะมากเลย กาแฟไข่ลวก <laughs> เรานึกว่านี่ฝั่งไทยไม่ใช่ นึกว่าฝั่งมันเป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งไทย ฝั่งนี้ฝั่งมอญ โอ้ไกล ฝั่งนั้นไม่มีที่จอดรถ
ทาแป้งไหมครับทาแป้งหล่อๆไหมแล้วแต่จะให้จ้าทากันก่อนได้นะคะ แล้วแต่จะให้จ้า
ทำไมเขาต้องมีที่กั้นนะ ตัวบริจาคบำรุงสะพาน ฮะ อะไรกัน โอ้ ขอต้อนรับเข้าสู่สะพานมอญ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นห้องพักหรือเปล่า ไปเลยเดินไปเลยครับ ไม้คันนั่งทำอะไรอ่ะ หืม หืม ทำไมไม่เดินบนไม้อ่ะ เดินยากอ่ะ พาน้องไปเดินบนไม้สิ เออ โอ้ นี่เหรอ ที่เราขับรถกันมาตั้งหลายชั่วโมง <laughs> เอาหนีแล้วนัดไม่มา สวยมากๆเลย มีข้างล่างด้วย น้องๆเก่งกันมากเลยนะครับ ท่าเรือ นั่งเรือเที่ยว ว้าวน่านั่งเรือมากเลยวะ นะทุกคน นั่งเรือเล่นดีกว่ามั้ง
ไม่ต้องขยับตามพี่นะ น้องมิ้นไม่ไปเต้นกับเขาเหรอ อะไรไม่ทำ เอาแล้วนะ หนึ่งอย่าพึ่ง สอง สาม
ชมรมเรือนำเที่ยวบ้านวังกะ ลูกชายหาย <laughs> ไปนั่งเรือเที่ยวกัน นั่งเรือเที่ยวกัน <laughs> ก็เดินมาไม่ไกลนะ ยาอุ้มมาเลยอ่ะ กำลังมีหมอกแดดกำลังมา บรรยากาศโดยรอบๆนะครับโอ้ สวยงาม สวัสดีสะพานมอญเฮ้ยเรือมาแล้ว นั่งเรือเปล่า350เหมาอะ มันก็จะได้นั่งไปแบบ ไปไกลอยู่อ่ะ คิดน่าจะใช่นะ เฮ้ย นัด เรือจะชนแล้ว <laughs> เรือจะชนแล้ว
เป็นสิ่งที่เหนื่อยที่สุดที่เคยทำมา
มาแล้วเรือมาแล้ว บรรยากาศยามเช้าสวยงามมากๆ แต่ทางที่มานี่ ขอบอกเลยนะครับโคตรโหด โหดมาก ขับรถไม่ชำนาญแนะนำให้มารถโดยสารก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเส้นทางที่จะมาถึงที่นี่แบบ มันขึ้นเขาลงเขาแล้วก็เลี้ยวโค้งเลี้ยวหักศอกค่อนข้างเยอะนะ บรรยากาศก็ดีนะที่เนี่ยดีมาก แต่ถ้าเป็นวันหยุดยาวนี่คนแบบแน่นสะพานเลยนะเดินแทบไม่ได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปตรงไหนกันต่อเดี๋ยว คอยมารับชมกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันแล้วนะครับ สายละ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอาเปล่าขึ้นรถมาหลบข้างทางก่อน
เราถึงเรือแล้ว
หลบข้างทางก่อนรถมา
ทำไมต้องมาด้วยรู้แต่เอ้า
ซิ่งเลยรถซิ่งครับรถซิ่ง
ดูสิ
รถซิ่งมากเลย
ไม่ซิ่งไง
สิ่งมันหนึ่งรถมือ
ขนม อะไรเอาไปทำอะไร
ว่ายน้ำอย่างเงี้ย เดินเล่นน้ำ
นี่
ก็ถึงยังน้ำ
เอาใส่กระเป๋าดิ
น้ำมีอะไร
สำคัญ
น้ำไหม
ขนมเบื้องขนมโตเกียวขนมถังแทงถังทอง โอ้รถคอกสวยมากๆเลยสีม่วง อย่าจับน้องดีๆนะ ไม่ไหว้พระ ไม่เอา เอาข้ามไป เดินเลยครับ เดินเลย เดินดีๆนะระวังร่องนะ เดินดีๆระวังร่องนะครับ ข้ามไป เรือโข นี่ถึงทางขึ้นเรือเราแล้ว นั่นนะครับความยาวของสะพานไม้ที่ยาวที่สุด น่าจะในประเทศไทยหรือเปล่า เอาขึ้นไป ไม่รับกล้องหน่อยเหรอ <laughs> ไม่รับกล้องหน่อยเหรอ ไปเลย
นัด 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 เรามานั่งกับยาดิ
ไปแล้วนะครับ
นั่งกับยา
นัดอ๋อใส่เสื้อดิ เอาเสื้อใส่ลูก
รอเปล่า
ยาลิสเอาเสื้อใส่เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้ว
แม่น้ำไหล
นี่ สวยมากๆเลยแต่ตอนเช้านะ โอเคแล้วนั่งริมฝา ว้าว ไปแล้ว
ไม่รีบหรอก ทำมัน ทำลำเรือให้เฉย
ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีนะครับในการ นั่งเรือ นั่งไปแล้วก็กลับ คลิปนี้ก็จะยาวสักหน่อยหนึ่งนะครับ อยากให้เห็นหลายๆมุม มาทั้งที่ต้องไปให้คุ้มนะครับ
ไม่รีบไม่รีบ นั่งเรือไม่รีบ
ไปแล้วเร่งแล้ว โอ้แรงมากเลยแรงมากๆเลยนะครับโอ้ อาจจะมีเสียงลมเสียงอะไรรบกวนหน่อยนะครับ ว้าวสวยงาม <laughs> นัดครับ นัด
แล้วนั่งหันหลังให้เรือ
นัด นัดหันมาทางนี้สิ หันมามองข้างหน้าสิ เออ น้ำแรงมาก เออหนุกวะ
ถูกปะ
ฮะ
ถูกไหมทั่วไป
แกไม่ให้ลูกนั่งฝั่งไม่มีแดด
หนาว เนี่ย เอาเข้ามา
<laughs> อ๋อนู้นกำลังก่อสร้าง ถน นั่นน่ะ แพงมากๆ อันนี้จะเป็นเจดีย์ชเวดากองหรือเปล่า น่าจะเป็นเจดีย์ชเวดากองนะครับ โอ้สวยมาก